ครับ สวัสดีครับ สำคัญ ชาแนลนะครับ มื้อนี้ว่าอีมาเฮ็ดคั่วไก่ครับ คล้ายๆ กับไก่ใต้น้ำนะครับเนาะ เพราะว่าเอาแบบง่ายๆ ครับผม มาติดตามเบิ่งกันเด้อครับพี่น้อง ว่าผมอีเฮ็ดออกมาเป็นรูปแบบใด หน้าตาแบบใดนะครับเนาะ คั่วไก่หรือคล้ายๆ กับไก่ใต้น้ำนะครับเนาะ มื้อนี้หยุดก็เลยได้มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวให้พี่น้องมาติดตามเบิ่งกันเด้อครับเด้อ สักครู่นะครับ ว่ามันมีหยังแหน่ครับ ครับ นี่ครับ เครื่องปรุงที่ผมอีมาคั่วไก่นะครับเนาะ ก็มีพวกผักพวกอันหยังนำครับ ก็มีตะไคร้กับข่าเนาะครับนี่ แล้วก็มีพริก มีหอมแดงนะครับ มีพริกแกงช้อนหนึ่ง แล้วก็ใบกะเพรา ต้นหอม ผักชีนี่ กับใบกะเพรานี่ใส่ทีหลังนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ใส่พริกแกงเพื่อให้มันสีสันนะครับ เดี๋ยวผมก็สิมาเฮ็ดการตำเครื่องก่อนเนาะครับเนาะ เครื่องที่มาใส่ไก่ครับ ไก่ผมก็ซื้อมาเป็นแบบสับไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ มื้อนี้หยุดครับ ก็มีโอกาสดีก็เลยได้มาเฮ็ดกับข้าวเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามกันเบิ่งว่าเฮ็ดแบบใดครับ ขั้นตอนแรกอะตำตะไคร้ก่อนครับ เพราะว่ามันอีอะไรยากนะครับเนาะ ใส่ตะไคร้ลงไป <laughs> นี่นะครับ ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วก็ตำตะไคร้ก่อนครับ นี่ ตะไคร้กับข่าหน่อยหนึ่งครับ เพื่อความหอมครับ บ่ต้องเอาละเอียดหลายครับ เอาแบบว่าหยาบๆ อยู่นะครับ บ่ต้องเอาละเอียดยิบครับ เพราะว่ามันสิได้เคี้ยวแหน่จักหน่อย เอาละเอียดหลายมันบ่ได้เคี้ยวนะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ พอหลังจากที่เฮาตำตะไคร้อะหยังพอประมาณแล้วครับ ก็เอาหอมแดงนะครับนะ ลงไป หอมแดงลงไปครับ กับพริกนี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ตำต่อครับ ตำจนละเอียดครับ ก็บ่เอาละเอียดหลายหรอกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าตำไปแล้วอีเอาประมาณใดครับ ให้ผมตำจักแป๊บหนึ่งก่อนครับ นี่ครับ หลังจากที่ผมตำไปได้พักหนึ่งแล้วก็ว่าประมาณนี้ก็พอใช้ได้แล้วครับเนาะ เดี๋ยวก็เพิ่มสีสันก็คือเอาพริกแกงนี่ครับ นี่ที่เราเตรียมไว้นะครับเนาะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันอีกจักหน่อยครับ นี่ครับ แล้วก็ตำอีก ตำอีกนิดนึงครับ เพื่อให้มันเข้ากันครับ นี่ครับ ตำไปเรื่อยครับ เพื่อให้พริกแกงกับพริกแกงของเฮานี่ มันได้เข้ากันเนาะครับเนาะ เดี๋ยว นี่ครับ ตำเสร็จแล้วครับ บัดทีนี้ก็อีมาถึงขั้นตอนในการปรุงนะครับเนาะ ว่าเฮาอีใส่หยังแหน่ ก็คือปรุงไปให้ครบเลยนะครับ ก่อนที่ไปตั้งไฟนะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ ครับ นี่ครับ ก็มาถึงขั้นตอนในการปรุงแล้ว ก็อีเอาเครื่องแกงนี่นะครับ ที่ผมตำไว้นะครับ มาใส่ลงในไก่เลยครับ นี่ ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็เครื่องปรุงก็มีเกลือนะครับ นี่ เกลือหน่อยนึง ใส่ลงไป ผงพิเศษนะครับ นี่ หน่อยนึงครับ ผงพิเศษ แล้วก็รสดีนะครับ ก็จะมีรสดีนำนิดนึงครับ นี่รสดี แล้วก็ซอสหอยนิดนึงครับ เพิ่มความนัว นี่แหละครับ ผมก็เฮ็ดปรุงง่ายๆครับ บ่ได้อันหยังหลายมากมายครับ ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาร้าหรือปลาแดกบ้านเฮานะครับ หน่อยหนึ่งครับ กะเอาเลยครับ บ่มีการตวง นี่ครับ น้ำปลาร้านิดนึงครับ เพิ่มความนัว คือว่าปานอ่อมนะครับอันนี้ แต่ว่าบ่แม่นอ่อมเด้อครับ คั่วเอาครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ ก็คลุกเคล้าเนาะครับเนาะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันครับ นี่ ก็ไปตั้งหม้อนี่เลยครับ นี่ ตั้งเตาแก๊สนะครับ อยู่หลังบ้าน ใส่เตาแก๊สครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเฮาก็อีมาเฮ็ดการคั่วนะครับเนาะ แล้วก็ลืมเอาใบมะกรูดนะครับเนาะ นี่ใส่ใบมะกรูดกับตะไคร้หน่อยหนึ่ง เพื่อให้มันหอมนะครับเนาะ นี่ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ขาดบ่ได้ครับ น้ำหน่อยหนึ่งครับ เพื่อบ่ให้มันไหม้ก้นนะครับเนาะ เติมน้ำหน่อยหนึ่ง แต่ว่าผมสิใส่น้ำที่ล้างครกนี่ครับ น้ำที่เราล้างครกเนี่ยครับ ใส่ลงไปครับ เดี๋ยวก็คนให้มันเข้ากันจักหน่อย นี่ครับ เสร็จแล้วบัดทีนี้เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาว่ามันสิเป็นจั่งใดต่อ เดี๋ยวผมตั้งเปิดแก๊สก่อนเนาะครับเนาะ เปิดไฟก่อน ครับ หลังจากที่เฮาต้มไว้พักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ว่าหน้าตาไก่คั่วผมสิเป็นแนวใดครับ อุ้ย นี่นะครับ น่ากินบ่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ น้ำก็ออกมาหลายอยู่ครับ เดี๋ยวก็เอาขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเอาผักใส่บัดนี้ครับ ผักที่ผมเตรียมไว้ นี่นะครับ มีใบกะเพรากับต้นหอมผักชีนี่ครับ ใส่สุดท้ายเลยครับ ใส่ลงไป นี่ครับ ใส่หมดเลย นี่ น่ากินบ่ครับบัดนี้ นี่ครับ แล้วก็ปิดไว้อีกแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ได้เลยครับ มาเด้อพี่น้อง มากินอยู่นำกัน มาอยู่มากินนำกัน เดี๋ยวผมชิมก่อน เบิดเท่านั้นครับ ครับ เสร็จแล้วครับ ไอ้ไก่คั่วผมนะครับเนาะ ใผอยากอยู่อยากกิน พี่น้องคนใดเห็นว่าเป็นตาแซ่บก็อยากกินนำเด้ ก็ทักเข้ามานะครับเนาะ หรือมาเที่ยวหากันได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปของผมครับ ทำแบบบ้านๆ นอกเฮานี่แหละครับ อีสานบ้านนอกเฮานะครับเนาะ แม่นไผสนใจหรือว่าชอบก็ช่วยกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ให้ผมเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้องบ่กดติดตามหรือว่าบ่ให้กำลังใจผมก็บ่มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ไผกดให้แล้ว ติดตามให้แล้ว ที่เป็นกำลังใจให้ผม ผมก็ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ ช่องสำคัญชาแนลนะครับ